ททบ 5 ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ
การจะมีสุขภาพที่ดีได้นั้นต้องเริ่มจากตัวเราเองเสียก่อนนะคะ กรุงเทพมหานครขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะคอยส่งเสริมให้ทุกๆท่าน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ศูนย์เยาวชนมิติใหม่ของกรุงเทพมหานครนับว่าเป็นแหล่งสันทนาการที่มีประโยชน์มากสำหรับเยาวชนในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมกิจกรรมออกกำลังกายของครอบครัว และยังช่วยให้พ่อ แม่ และบุตรหลาน ได้ใช้เวลาว่างภายในศูนย์เยาวชนร่วมกันอย่างมีความสุข ภายในศูนย์เยาวชนมิติใหม่ของกรุงเทพมหานครนั้น ผู้ใช้บริการซึ่งเป็นสมาชิก จะได้รับความสะดวกสบาย โดยมีบริการที่หลากหลาย ทั้งกีฬากลางแจ้ง และกีฬาในร่ม นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์สันทนาการ ทั้งห้องดูหนัง ฟังเพลง รวมทั้งมีบริการเครื่องดนตรีที่สามารถใช้ได้ตามถนัด ปัจจุบัน กรุงเทพมหานครเปิดให้บริการศูนย์เยาวชนมิติใหม่ไปแล้วจำนวน 37 แห่งทั่วกรุงเทพ ซึ่งถือเป็นศูนย์รวมนันทนาการ และความสุขของครอบครัวอย่างแท้จริง ทั้งนี้มีการจัดสรรพื้นที่เป็นอาคารกิจกรรม และอาคารกีฬาในร่ม ประกอบด้วยสนามแบดมินตัน สระว่ายน้ำ โดยให้บริการฝึกสอนขั้นพื้นฐานด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ที่นี่มีห้องเวทเทรนนิ่ง ฝึกโยคะ สนามฟุตซอล รวมถึงสนามกีฬาบาสเกตบอลให้บริการด้วยครับ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถขอรับบริการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
เริ่มดูแลตนเองตอนนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามชมรายการ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพได้ใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ